รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ต้องขัง สามารถรับชมได้ทุกคน ผู้ต้องขังที่ปรากฏในรายการ ได้ให้ความยินยอมที่จะเปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะแล้ว
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมไผ่ณพงษ์ อัธวงศ์กุล
และผมหลังมันเฉลิมสัตรา
กับรายการเรื่องเล่าเขาพลิก
เรื่องเล่าเขาพริก
เป็นไงบ้างครับพี่หลัง
อ่ากระแสกระแสตอบรับดีมากเลยฮะ
ตอนที่แล้วของเรา ดียังไง
โอ้โหในแดนเขาบอกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกครั้งเหรอ
เอาอีกคนมาพูด
แฮ่
เขาเขาพูดเล่น
<laughs> อ๋อเหรอ
ฮะ
ไอ้ข้างๆผมสงสัยมันเอาจริง
อ่ะได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าว่ากันนะฮะเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับข่าวแรกของเราวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่ไผ่
ครับพี่หลังสำหรับข่าวแรกของผมนะครับผมก็สืบเนื่องมาจากข่าวดีของเรานะครับผมสืบเนื่องมาจากเรื่องที่เราได้
อภัยอ่าอภัยโทษครับ
อภัยโทษ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ พี่หลังรู้ไหม
ฮะ
ว่า ผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษและกำลังจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้น่ะ
ครับ
ต้องได้รับการอบรมความรู้เพื่อไปใช้ประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษพี่หลัง
อบรมเกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็อบรมเกี่ยวกับเกษตรพอเพียงนี่การ ปั้นโคก
อืม
ทำโคกขึ้นมา
ครับ
ปลูกบ้าน
ครับ
ปลูกต้นไม้ปลูกป่า
ครับ ครับ
ปลูกพืช
ฮะ
ขุดหนอง
ครับ
เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ การทำนาเพื่อที่จะปลูกข้าวไว้กิน
ครับผม
ตรงตามคอนเซปต์ของโครงการเลย โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังพี่หลัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ว่าปีที่แล้วที่แดนหนึ่งกับแดนสามเขาจัดใช่ไหม
อ่านั่นแหละ
ที่ว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองๆสีน้ำตาลอะไรอ่ะ
อ่าใช่ครับผม
เอ้าแล้วเขาทำเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับมัน
ก็ประโยชน์นะครับผมที่ผู้ต้องขังจะได้รับจากการอบรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำการเกษตรพอเพียงนะครับผมสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเองนะครับผมให้สามารถมีชีวิตที่พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น
ฮะประโยชน์นะ ครับ อ่า ฮะ
ไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีกทีหลัง
ครับอ่ะเดี๋ยวก่อน
ครับ
คุณไผ่เคยทำเกษตรไหมฮะ
ไม่ไม่
โอ้โห คุณรู้หรือเปล่าว่าการทำเกษตรนี้โอ้โหยากลำบากมากเลยนะ
เหรอพี่หลัง
ครับแต่ก่อนนี่ผมมีที่อยู่แปดไร่ผมก็ทำเกษตรปลูกข้าวโพดปลูกอะไร
อือฮึ นะฮะ เออ
แต่ผมเลิกทำละ
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้โหปัจจัยหลักเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำ
โอ้น้ำแล้งเหรอ
ใช่ครับแถวบุรีรัมย์บ้านผมไง
อืม
ฝนไม่ค่อยตก
อ๋อ
ก็จะรอฝนชลประทานก็น้ำแล้งไม่มีน้ำจะทำอ่ะเราก็ต้องเลิกไงฮะ
อ่าฮะ อ่า อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวพี่หลังทีนี้ผม
ฮะ
ขอแทรกนิดนึง
ครับ
อ่ะพี่หลังรู้ไหมว่า ประโยชน์ของโครงการนี้เนี่ย
ครับ
องค์ความรู้เนี่ยเขาเน้นไปที่การบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ให้สามารถใช้ได้เพียงพอต่อหนึ่งฤดูกาลในพื้นที่
ใช่อ่ะ
ใช่พี่หลัง
มันทำได้จริงๆอ่ะ
ทำได้สิครับนี่เขาบอกว่ามีการขุดหนอง
อ๋อคุณน้อง
อ่าขุดหนองขุดให้พอ
ครับ
อ่าในพื้นที่ของคุณเนี่ย ขุดหนองให้พอ
ครับ
นะครับที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ หนึ่งฤดูกาล
คือหนึ่งปี
ใช่รอฝนหน้า
ฮะ
โดยที่น้ำจะไม่ขาดเลยพี่หลัง
อ๋อ
เนี่ยมันตอบโจทย์ปัญหาที่พี่หลังพูดมาทั้งหมดเลยเห็นไหม
ฮะ อ๋อครับ
อืม แล้วนอกจากเรื่องน้ำเนี่ยนะ
ครับ
พี่หลังรู้จักประโยชน์ของป่าไหม
ประโยชน์ของป่า
อืม
ฮะยังไงฮะ
ป่าเนี่ย
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของปัจจัยสี่
อ่ะ
รู้จักปัจจัยสี่ใช่ไหม
ปัจจัยสี่รู้ฮะ
อ่ะหนึ่ง
คืออาหาร
อ่าอาหารอาหารพืชพันธุ์ธัญญาหารเริ่มต้นมาจาก
ครับ ครับ ป่า
ถูกต้อง
อ่ะ
สอง
ก็คือเครื่องนุ่มห่ม
เครื่องนุ่งห่มอ่าเสื้อผ้าฝ้าย
ฮะ ใช่ฮะเสื้อผ้ากางเกงใช่ฮะ
ผ้ามุงผ้าไหม ก็ล้วนแต่มีต้นกำเนิดมาจากป่าทั้งนั้นอืมจากพืชถูกไหมอืมและสาม
ใช่ฮะมาจากป่าอ่ะ สามก็คือที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยอ่ะเราก็ตัดมงตัดไม้มาปลูกบ้านกันอยู่แล้ว
ฮะ อ่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือไม้
ถูกไหม อ่าเป็นวัสดุหลักถูกไหมอ่าสี่หลัก
ใช่ ก็คือยารักษาโรค
ยารักษาโรคสมุนไพรหาได้ที่ไหน
ก็น่าจะเป็นป่านะฮะ
ก็หาได้ในป่าอ่าเป็นไงพี่หลัง
อ่า โอ้โห
ทีนี้ผมถามหน่อยว่าถ้าเราสามารถที่จะยกป่า
ครับ
มาไว้ในพื้นที่ของเรา อาจจะเป็นป่าเล็กๆอ่าทีนี้ผมถามหน่อยว่าปัจจัยสี่มันจะไปไหน
ครับ อือหือมันก็
มันก็ต้องอยู่ในนั้นแหละถูกไหมอ่า
ใช่ฮะมันก็ต้องมีประโยชน์ป่านี้ได้ประโยชน์มากเลย
ใช่ครับผม
ฮะ
และผม ขอต่ออีกนิดนึงก็คือว่านอกจากปัจจัยสี่เนี่ยยังมีอีกสองปัจจัยหลักๆที่มนุษย์ไม่สามารถขาดได้
ครับ ยังไง ยังไงฮะ
ก็หนึ่งอากาศ
อ๋ออากาศนี่สำคัญต่อมนุษย์เลย
อยู่ได้ไหมถ้าไม่มีอากาศ
ไม่ได้แน่นอนฮะ
ถูกต้องแล้วถ้าอากาศเป็นพิษล่ะ
โอ้ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอีก
อ่าทำให้เราป่วยถูกไหมพี่หลังทีนี้ป่าเนี่ย
ป่วย ครับ
ที่เรายกมาไว้ในพื้นที่ของเราเนี่ยพี่หลังรู้ไหมว่ามันสามารถที่จะฟอกอากาศ
ออกซิเจน
อ่าให้อากาศบริสุทธิ์กับเราได้อีกนะครับผม
ฮะ
อีกปัจจัยหนึ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้เลยคือน้ำ
อ่าใช่ฮะ
ถูกไหม
น้ำสำคัญมาก
อ่า แล้วผมถามหน่อยว่า
ครับ
คนที่ใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยน้ำประปาไม่ไหลสักสี่ห้าวันอยู่ได้ไหม
ครับ โอ้คงอยู่ไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำอาบโอ้โหคงอยู่ไม่ได้ครับ
ถูกไหม อ่าแต่ในโคกหนองนาเนี่ยในเมื่อมีการขุดหนองนะครับกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีนะครับ
ครับ ครับ
น้ำไม่มีขาดที่หลัง
อ๋อก็เราก็ใช้น้ำตรงนั้นที่เราขุด
ใช่น้ำประปาไม่ไหลเราก็มีน้ำในหนองอืมถูกไหมล่ะ
อ๋อ ฮะ
นี่แหละคือประโยชน์ของโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
อื้อหือพูดอย่างนี้ ผมเริ่มคิดถึงบ้านแล้วอยากกลับไปอยู่บ้าน
<laughs> เหรอ ผมก็เหมือนกันแล้วจะได้กลับง่ายไหมเนี่ย
อืม โอ้อีกสี่ปีกว่าๆนะฮะ
อีกสี่ปีกว่าๆแล้วโอ้ก็คงต้องรออภัยอีกสักสองสามลูกนะพี่หลังนะ
โอ้โหอีกนาน
เออถึงจะได้มีโอกาสไปอบรมแล้วก็ออกไปทำนะพี่หลังนะ
อ่ะ ครับผม ครับผม
เออ อ่ะครับสำหรับข่าวแรกของผมนะครับผมก็
ครับ
อ่ะพูดเยอะแล้วเนาะ
ฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ครับ
อ่ะครับ
นั่นน่ะพ่อใหม่ผม ดีกว่าพ่อเก่าตั้งเยอะ พ่อคนเก่าวันๆเอาแต่เมา ไม่เคยช่วยแม่เลย รักเหล้ามากกว่าผมอีก ดีนะที่แม่ได้พ่อใหม่ พ่อ พ่อที่รักผมกับแม่มากกว่าเหล้า
พรรษานี้เปลี่ยนคนเมาเป็นคนใหม่ ทำให้ได้นะครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการของเรานะครับผมอ่ะข่าวที่สองของเราว่าไงคุณหลัง
ฮะ ครับผมข่าวที่สองก็ยังไม่ไกลจากข่าวอภัยนะครับคุณไผ่
ครับผมยังไงครับ
ครับผม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะทางทัณฑสถานของเราก็ได้จัดโครงการดีๆขึ้นอีกหนึ่งโครงการนะครับคุณไผ่
เป็นโครงการอะไรครับคุณหลัง
ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติครับ
โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องเลือกปลูกป่าด้วยคุณหลัง
ครับผม ครับผมจะได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับโลกเราจะได้เย็นขึ้นนะฮะ
อ๋อครับผม
แล้วคุณไผ่รู้ไหมครับว่า โครงการดีๆอย่างนี้นำโดยผู้อำนวยการทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกท่านไพรัตน์ ขมินทกุลส่วนจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยฮะ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก ร่วมประกอบกิจกรรมตามโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โดยนายไพรัตน์ ขมินทกูล ผู้อำนวยการทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก นำเจ้าพนักงานในสังกัด ร่วมปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ข้างทางสาธารณะ สร้างความเรียบร้อย สวยงาม ให้แก่ผู้คนที่ใช้เส้นทาง ตลอดจนสร้างความร่มรื่น ฟื้นคืนธรรมชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
ไม่ไปอยากอยู่กับแม่ ไม่ไป
ต้องมีแม่อีกกี่คน เห็นลูกตายก่อนตัวเองเพราะบุหรี่
กลับมาช่วงที่สามของรายการของเรานะฮะ
ครับผม
ข่าวช่วงที่สามของเราเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรครับพี่ไผ่
นี่ประเด็นร้อนๆเลยที่หลัง
ฮะ
จดหมายออนไลน์
ครับผม
แต่ก่อนส่งจดหมาย
ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะถึงบ้าน
โอ้
สามวัน
ไม่ใช่
สามอาทิตย์
ไม่ใช่สามเดือน
โอ้โหสามเดือนเลยบ้านคุณอยู่เมืองนอกหรือไงคุณหลังโอ้โห
ครับ โอ้ ไม่ใช่
ทำไมมันไปช้าตรงไหนเนี่ยคิดว่าอ่ะ
โอ้ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไปกักโรคอยู่นะเพราะกลัวโควิดไงกักโรคสิบสี่วันก่อนจะเข้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ กักจดหมายไว้เนี่ยนะสิบสี่วันอ๋อครับผมคิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ อ่า ครับ
รู้ไหมว่า จดหมายที่เราส่งไปอ่ะทางออนไลน์เนี่ย
ครับ ยังไงครับ
ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยก็ได้
เอ้าจริงเหรอ
จริงดิ
เขาส่งยังไงแล้วผมแล้วผมจะส่งยังไงเนี่ยผมต้องการจะส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มันต้องเสียตังค์ไหมตีสแตมป์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นก่อนอ่ะฟังผมก่อนนะอยากรู้ใช่ไหม
อ่ะ เอ้าขนาดนี้ยังจะถามอีกเหรอ
อ่าถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวไปชมอินโฟกราฟิกพร้อมกันเลยครับผม
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มผ่อนคลาย พวกเราจะใช้ชีวิตกันยังไง อย่างนี้ไม่รอด
ไปคาราโอเกะกัน
ไม่รอดแน่ๆ
คัด อยากรอดมากำกับเองไหม
อยากรอดต้องชีวิตวิถี วิถี วิถีใหม่ ใหม่ยังไง เป่าเทียนแบบใหม่ กินดีมีประโยชน์ดูแลตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ แก้วน้ำส่วนตัว ช้อนกลางส่วนตัว เว้นระยะห่าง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 มีอนามัยร่วมกันพร้อมรับมือทุกการเปลี่ยนแปลงอืมอย่างนี้รอดแน่ทำให้เป็นนิสัยจนเป็นชีวิตวิถีใหม่ดาวน์โหลดคู่มือชีวิตวิถีใหม่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ชีวิตดีเริ่มที่เรา เอาใช้ชีวิตวิถีใหม่กันเลย
Action!
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับผมช่วงอะไรพี่หลัง
ครับ กำลังใจจากญาติทางบ้านฮะ
อ่าเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับผม
ครับ ตอนที่แล้ว
อืม
ไปสามคลิปมีญาติของคุณบ้างไหม
ไม่มีเลยแล้วของพี่หลังมีไหม
ไม่มีเหมือนกันครับ
เหรอ
อ่ะ
อ๋อ
ส่วนวันนี้จะเป็นญาติของใครก็ต้องไปรอลุ้นกันเอานะฮะ
ครับผม
ส่วนเราสองคนพร้อมทีมงานเรื่องเล่าเขาพริกต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นภรรยาของผู้ต้องขังนะคะ ที่อยู่ในเรือนจำเขาพริกค่ะ วันนี้จะมาขอฝากกำลังใจความรักและความห่วงใยให้กับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าคนข้างนอกเป็นห่วงทุกคนมากนะคะ อยากให้ทุกคนข้างในดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วงคนข้างนอกนะคะ เพราะคนข้างนอกก็จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ และไม่ว่าจะทางไหนที่สามารถส่งกำลังใจและความรักไปให้ทุกคนได้ พวกเราข้างนอกก็จะทำค่ะ ไม่ว่าจะเร็วหรือจะช้า พวกเราก็จะทำนะคะ และขอให้ทุกคนฝึกตนให้เป็นคนดีอย่าดื้อนะคะอีพี่ ขอให้ทุกคนเป็นคนดีเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับพวกเราอีกครั้งนะคะ อยู่กับคนที่คุณรัก พวกเรารอการกลับมาของทุกคนอยู่นะคะ กินให้อิ่มนอนให้หลับ และจะได้กลับมาหาพวกเรามาอยู่กับพวกเราได้ดูแลพวกเราบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันในนามแม่ผู้ต้องขังคนหนึ่ง อยากมาให้กำลังใจ ผู้ต้องขังเรือนจำเขาพริก ผู้ต้องขังทุกคนสู้ๆนะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ สู้ๆสู้ๆนะครับลูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นแฟนผู้ต้องขัง เขาพริกค่ะ อยากให้กำลังใจนักโทษทุกคน ในเมื่อสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทำให้เราไม่ได้ไปเยี่ยม แต่ใจเรายัง
ยังคิดถึง
ยังคิดถึงทุกคน และให้กำลังใจกันอยู่เสมอ คนติดไม่ท้อ คนรอไม่ถอย อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆไปด้วยกันนะคะ
สู้ๆทุกคนนะคะน้องเป็นกำลังใจให้ แล้วก็แอมที่สุดค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ กินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงทำงาน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ